ตัวหมกอยู่ ปาด ดอก ปาดปาด มื้อนี้สิมาแกงเห็ดรวมสู่พี่น้อง FC กิน แล้วก็วิธีกินเห็ดผึ้งหมวกส้มเนาะจ้ะ อันนี้เห็ดผึ้งแม่มดป้ายุเก็บมาเมื่อวานเนาะ เดี๋ยวก็สิมาแกงใส่กัน แล้วก็สิมาเบิ่งวิธีกินเห็ดผึ้งแม่มดกับหมวกส้มเนาะจ้ะ วิธีกินเห็ดไข่มุกเนาะจ้ะ ถ้าดอกบานเด้อจ้ะนี่ เฮาปอกเปลือก อันนี้เห็ดที่ต้มแล้วนะจ๊ะ ใส่ลงไป เห็ดผึ้งเกาลัดค่ะ อันนี้เห็ดไข่มุกจ้ะ ดอกใหญ่ใหญ่เบิ่งพี่น้อง เห็ดไข่มุก พี่น้องใส่ผักอีตู่ลงไปแล้วก็หอมหอมหอมผักอีตู่ ชิมทีละเห็ดเนาะจ้ะ โอ้ย แซ่บแฮงพี่น้อง สวัสดีจ้าพี่น้อง FC สู่ผู้สู่คน มื้อนี้พาพี่น้อง FC มาเลาะป่าเก็บเห็ดจ้า มาป่าใกล้บ้านจ้ะมื้อนี้ มาผู้เดียวพี่น้องก็เลยมาป่าใกล้บ้านเนาะ แต่ว่าป่าหมกอยู่พี่น้องมึงเนี่ย จะมางามแต่ ขาอวบๆ นี่อ่อนๆ อยู่จ้ะ ขาอวบอ่อนๆ อยู่ โอ้ย สวยๆ มีสองดอก แครอท เมื่อกี้เขาไปเบิ่งเห็ดผึ้งหวาน เห็ดผึ้งหวานก็คือสิออกอยู่ แต่ว่าบ่ทันคนพี่น้อง มีคนเขาไปเก็บก่อนน่ะ เขาขึ้นมาใหม่ ป้ายุเคยมาเก็บแล้วหม่องนี้ เห็ดไข่มุกหม่องนี้นี่ เขาสิออกมาเรื่อยๆ นะจ๊ะ เบิ่งติล่ะ นั่นน่ะพี่น้อง เอาไปแกงก็แซ่บจ้ะ คล้ายๆ เห็ดฟางมันจ้ะพี่น้อง เก็บใส่ตะกร้าเลย ปาด ดอก ปาด ปาด ไข่นี่เด้ ไข่นี่เอาไว้จ้ะ บ่เอา ให้เขาโตกว่านี้ก่อน แล้วค่อยมาเก็บ เพราะว่าเขาสิโตกว่านี้อยู่ เห็ดอันนี้เนาะ เห็นปะ นี่ถ้าเขาโตนะพี่น้อง เราก็เอาดอกที่นั่นเนาะ ยังน้อยอยู่เราก็บ่เอา โอ้ หมานเห็ดอันไข่มุก เห็ดหมวกส้มพี่น้องเอ้ย ตั้งใจสิมาเบิ่งเห็ดผึ้งหวาน บ่ได้เห็ดผึ้งหวานซ้ำ อีกดอกหนึ่ง ส้นอยู่ สุดยอดเลย สุดยอดความอวบความงาม อันนี้ยังน้อยย่อไว้ นี่ น่ะโอ้ยสามสี่ดอกนี่ก็แกงอิ่มป้ายุเดิพี่น้องพุ่น แกงอิ่มดิจ้ะ พุ่นน่ะ เห็ด ไข่มุกก็ได้พอไปตำน้ำพริกแล้ว หลายดอกอยู่บ่เนี่ย ว้าว ดอกนี่ สุดสวยเลย งามงามเลย โอ้ยนี่ ก็ดอกหนึ่ง เอิด ปาดปาดเบิ่งพี่น้อง สี่ดอกเลยกอเดียว ปาด ชมพูอุ้ยหุ้ย ไข่หนึ่งใกล้ๆกัน เอาอยู่ดอก ปาดพุ้นนะ มันอ่อนจั่งสิไปแกงพี่น้องเอ้ย นี่แกงแซ่บ ดอกบานๆนี่เฮาเอาไปย่างไฟตำแจ่วจ้ะ มื้อนี้สิมาแกงเห็ดรวมสู่พี่น้องเอฟซีกิน มาเบิ่งว่ามีเห็ดอีหยังแหน่เนาะจ้ะ ที่สิมาแกงมื้อนี้เนาะ ไปเก็บเห็ดเบิ่งพี่น้องเอ้ย นี่ หมานเห็ดหมวกส้ม แล้วก็ไข่มุกเนาะจ้ะ หมู่เดียวแม่ หม่องเดียวแม่พี่น้อง นี่หม่องเดียวเด้จ้ะเนาะ แล้วก็วิธีกินเห็ดผึ้งหมวกส้มเนาะจ้ะ อันนี้เห็ดผึ้งแม่มด ป้ายุเก็บมาเมื่อวานเนาะ เดี๋ยวก็สิมาแกงใส่กัน แล้วก็สิมาเบิ่งวิธีกินเห็ดผึ้งแม่มดกับหมวกส้มเนาะจ้ะ อันนี้เห็ดไข่มุกเนาะจ้ะ ป้ายุล้างทำความสะอาดแล้ว อันนี้เห็ดผึ้งเกาลัดจ้ะ นี่ เห็ดแครอทเนาะ นี่แครอทนี่ก็สิมาอันแกงรวมกันนี่ล่ะจ้ะเนาะ ก็คือว่านี่ เห็ดอันนี้เขาสิแหล่มันจ้ะเนาะ เวลาเฮาไปแกงนี่ น้ำเขาก็สิแหล่สีดำ มันสิบ่น่ากิน แล้วก็เฮาต้องต้มก่อน เห็ดอันนี้เฮาต้องต้มโดนๆนี่จ้ะ นี่เห็ดอันนี้เนาะ นี่ ต้มแบบ เพราะว่าเห็ดส่วนนี้นี่เฮาบ่ต้องต้มโดนนี่ เขาก็สุกแล้ว เห็ดแครอทนี่ก็ต้องต้มก่อน เห็นไหมจ้ะพี่น้อง เขาสิเริ่มแหล่เลยเห็นบ่เนาะ ป้ายุก็สิเอาลวกกับอันนี้เนาะ แล้วก็เห็ดผึ้งหมวกส้มนี่เนาะจ้ะ ก็ต้องต้มก่อน เพราะว่าหยัง เห็ดผึ้งหมวกส้มนี่ก็คือนี่ เห็นบ่ขาเขาเนาะ ขาเขาจะลายๆ ขนสากๆ เฮาต้องขูดไว้เลย นี่เนาะจ้ะ นี่ต้องขูด ขูดขาเขาก่อนเนาะ แล้วก็ไปต้มในน้ำร้อน น้ำเดือดๆนะจ้ะ น้ำต้องเดือด แล้วก็ต้องให้น้ำท่วมนี่จ้ะ เขาจั่งสิบ่แหล่เห็ดอันนี้เนาะ นี่ แล้วก็เพราะว่าเห็ดอันนี้เขาก็จะมีเมือกเยอะ เวลาเฮาไปแกง น้ำแกงนี่ก็สิเมือกๆ ยังเป็นยางนะจ้ะเนาะ เป็นหยังถึงเฮาต้องต้มน้ำก่อนเนาะ นี่ หม้อเริ่มเดือดแล้วเนาะจ้ะ ก็สิใส่เกลือจักหน่อย เดี๋ยวสิต้มเห็ดแครอทก่อนเนาะจ้ะ เพราะว่าเห็ดแครอทนี่เฮาบ่ต้องต้มโดน แต่ว่าป้ายุก็สิเอามาลวกน้ำร้อนก่อนสินำไปแกงเนาะ เห็ดแครอทมื้อวานไปเก็บเห็ดกับหมู่ โอ้ย แต่แม่นเห็ดหลายพี่น้อง ดอกใหญ่ใหญ่ ดอกใหญ่อีหลี แต่ว่าบ่ได้เก็บมื้อวานจ้ะ ว่าอยู่บ้านแถวใกล้ๆบ้านนี่ก็มีพอให้ได้เก็บกินอยู่ ก็เลยบ่เก็บ อันนี้เห็ดผึ้งแม่มด เห็ดผึ้งแม่มดนี่ เวลาเฮาต้มน้ำร้อนนี่เขาก็บ่แหล่ดอกจ้ะเนาะ ตักลงเลย นี่ เห็ดผึ้งแม่มดสีเดียวกันกับเห็ดผึ้งตับเต่าบ้านเฮาเลยจ้ะ รสชาติก็คล้ายๆกันนั่นล่ะจ้ะเนาะ เหมือนกัน ส่วนมากเห็ดผึ้งนี่ก็รสชาติเขาก็คล้ายๆกันนั่นล่ะจ้ะเนาะ เห็นบ่จ้ะพี่น้อง วิธีกินเห็ดผึ้งแม่มดเนาะจ้ะ เฮาต้องต้มน้ำก่อน เห็นบ่ น้ำดำแล้วเห็นบ่จ้ะนั่น ต้มน้ำแหล่เขาออกก่อนเนาะ แล้วเห็ดอันนี้มันก็จะต้องต้มนานๆนะจ้ะ เพราะว่าเป็นจั่งใดล่ะ ก็คือว่ามันเป็นเห็ดที่ย่อยยากเนาะ นำนั่นล่ะจ้ะเนาะ เฮาต้องต้มโดนๆจ้ะ นี่ เห็ดอันนี้ป้ายุบ่ล้างเด้อจ้ะ บ่ล้าง เพราะว่าเดี๋ยวจะสิไปล้างอันนั้นอยู่ เพราะว่าต้มแล้วก็สิเอาไปล้างน้ำ นี่เฮาต้องขูดออกจั่งซี้เนาะจ้ะ สิไปล้างสักสองสามน้ำก่อนสินำมากินเนาะจ้ะ เห็ดผึ้งนี่เฮาก็ต้มจัก 25 นาทีเนาะจ้ะ 25 นาทีถึง 30 นาทีนะจ้ะเนาะ นี่ แต่ว่าถ้าเป็นพวกเห็ดกอ เห็ดไอ้แครอทนั่นก็บ่ต้องต้มโดนดอกจ้ะเนาะ เห็ดไข่มุกนะ นั่นเห็นบ่ เห็ดผึ้งหมวกส้มนะจ้ะเนาะ นี่ ถ้าเฮาต้มน้ำเดือดๆ แล้วก็น้ำท่วมนะจ๊ะ เขาสิบ่แหล่นะจ๊ะ นี่คือวิธีกินเห็ดสองอย่างนี้เด้อจ้ะ แล้วก็วิธีกินเห็ดไข่มุกนะจ๊ะ ถ้าดอกบานเด้อจ้ะนี่ เฮาปอกเปลือกดอกเขาออก เพราะว่าเขาสิเป็นลื่นๆนะจ๊ะ นี่ ถืกน้ำนะเขาสิเป็นลื่นๆ หรือว่าเฮาบ่ลอกก็ได้ แต่ว่าป้ายุกินเห็ดอันนี้ ป้ายุสิลอกอันนี้เขาออกเนาะจ้ะ ถ้าเฉพาะดอกที่บานนะจ๊ะเนาะ ดอกตูมๆนี่เฮาบ่ลอกก็ได้ นี่ ลอกง่ายๆจ้ะ นั่นจ้ะ ลอกให้เบิ่งจ้ะ ตักลงน้ำเย็นเลยจ้ะ อันนี้ก็จะเป็นพริกกับหอมเนาะจ้ะ โขลกเข้ากันแล้วก็นี่ อันนี้น้ำปลาเนาะจ้ะ ช้อนครึ่ง น้ำปลา น้ำปลาร้า เนาะจ้ะนี่ ใส่ลงไป ผงนัวจ้ะ ใส่ตะไคร้ อันนี้เห็ดที่ต้มแล้วนะจ๊ะใส่ลงไป เห็ดผึ้งเกาลัดค่ะ อันนี้เห็ดไข่มุกจ้ะ ดอกใหญ่ใหญ่เบิ่งพี่น้อง เห็ดไข่ แล้วก็สิต้มไปจนเห็ดสุกเนาะจ้ะแล้วก็สิชิมดูอีกครั้งหนึ่งว่ารสชาติพอดีบ่เนาะจ้ะคือขาดเหลืออีหยังเราก็สามารถเติมได้เนาะจ้ะ ต้มมาได้สักพักแล้วเนาะจ้ะเห็ดก็คงสิสุกแล้วล่ะจ้ะเราใส่หอมใส่อันนี้ผักอีตู่เนาะจ้ะผักอีตู่แช่แข็ง ชิมเบิ่งแล้วพอดีพอดีจ้ะพี่น้องใส่ผักอีตู่ลงไปแล้วก็หอมหอมหอมผักอีตู่ เหมือนแกงเห็ดบ้านเฮาเลยจ้ะมาเด้อพี่น้องเด้อมากินแกงเห็ดรวมนำกันแกงเห็ดเมืองนอก เดี๋ยวตักใส่ถ้วยเลยจ้ะ มาเด้อพี่น้อง FC มาซดแกงเห็ดฮ้อนๆนำกันจ้ะแกงเห็ดรวม อันนี้เห็ดผึ้งเกาลัดเด้อจ้ะ อันนี้เห็ดผึ้ง หมวกส้มเนาะจ้ะนี่ เห็ดผึ้งหมวกส้ม เห็ดผึ้งหมวกส้มแล้วก็เห็ดผึ้งเกาลัดเนี่ย รสชาติเขาคล้ายๆกันเลยจ้ะ แบบ ส่วนมากเห็ดผึ้งเนาะจ้ะตระกูลเห็ดผึ้งนะรสชาติเขาจะคล้ายๆกัน จะมีเห็ดผึ้งหวานจะนุ่มจ้ะแต่ว่าเห็ดอันนี้เขาจะแบบกรอบกรุบๆนะจ้ะแล้วก็เห็ดผึ้งแม่มดนะจ้ะเดี๋ยวใส่ละเห็ดผึ้งแม่มด อันนี้เห็ดผึ้งหมวกส้ม ชิมทีละเห็ดเนาะจ้ะ โอ้ยแซ่บแฮงพี่น้อง เห็ดผึ้งแม่มด แซ่บหลายพี่น้องเอ้ย <laughs> มาเด้อพี่น้องเด้อ เห็ดผึ้งเกาลักอีกเนาะจ้ะ เห็ดผึ้งเกาลัก เห็ดผึ้งแม่มด เห็ดผึ้งหมวกส้ม รสชาติเขาคล้ายๆ กันเด้อจ้ะ เขาจะแบบพลอยๆ กรอบๆ แม่จ้ะเนาะ เดี๋ยวซิมเห็ดไข่มุกเด้อจ้ะ อันนี้เห็ดไข่มุก โอ้ย แซ่บหลายพี่น้องเอ้ย เหมือนได้นั่งกินแกงเห็ดอยู่บ้านเฮาเลย เขาจะรสชาติคล้ายๆ เห็ดละโงกเลยจ้ะนี่ กรอบนิดๆ แล้วก็จะมีความหวานนิดๆ ของเห็ดนะจ๊ะ คล้ายๆ เห็ดละโงกเนาะจ้ะ แต่ว่าเห็ด ถ้าเป็นเห็ดฟางนี่เขาสิหวานกว่านี้เนาะ อันนี้ โอ้ พอดีแบบที่ว่าคล้ายๆ เห็ดละโงก คือป้ายุไปเบิ่งคลิปหนึ่งนะจ๊ะ เขาเจ้ากินเห็ดละโงกเนาะ แต่ว่าป้ายุกินเห็ดละโงกนี่ ป้ายุรู้สึกว่าสิกินอยู่ครั้งหนึ่งสองครั้งนี่แหละจ้ะพี่น้อง ก็พอจำรสชาติได้อยู่นะจ๊ะเนาะ ตั้งแต่มาอยู่เมืองนอกก็บ่เคยกินเห็ดละโงกอีกจักเทื่อนะจ๊ะ แซ่บจ้ะ เดี๋ยวจะชิมเห็ดแครอทเด้อจ้ะ นี่เห็ดแครอท เห็ดแครอทนี่จะรสชาติออกคล้ายๆ พวกเห็ดกอ เห็ดหน้าแหล่ หรือเห็ดข่านะ เห็ดละหมากแม่จ้ะ นี่รสชาติเขาคล้ายๆ ไปแบบนั้นล่ะจ้ะเนาะ กินได้เด้อจ้ะ แซ่บขนาดเลยพี่น้อง แกงเห็ดรวม จ้ะ ลองทำกินดูเด้อจ้ะ แกงเห็ดรวมแซ่บอีหลีจ้ะพี่น้อง เฮาเก็บเห็ดมาเนาะ ก็คือว่าเฮากินแต่แกงเห็ดอย่างเดียว แล้วเฮาเบื่อนะจ้ะ นี่ลองเฮ็ดคือป้ายุเฮ็ดนี่เด้อจ้ะ เอาเห็ดหลายๆ อย่างมาแกงรวมกันเนาะจ้ะ แซ่บอีหลี ลองทำกินดูเด้อจ้ะ เห็ดผึ้งหวาน เห็ดผึ้งเกาลัด เห็ดไข่มุกเนาะจ้ะ เห็ดแครอท เอามาแกงรวมกันนี่ แล้วก็เห็ดผึ้งแม่มด อุ้ย แซ่บแฮง แซ่บอีหลีจ้ะพี่น้อง ใส่ผักอีตู่ ใส่ตะไคร้ลงไปหอมๆ โอ้ย สุดยอดเลยเด้ ในเรือนกระจกนี่หอมฟุ้งเลยพี่น้อง คือป้ายุอบเห็ดผึ้งหวานเนาะจ้ะ ที่เก็บมาเมื่อวานกับหมู่นะ นี่ได้มาก็สิเอามาอบแห้งแหน่ เข้าช่องฟรีซแหน่ แล้วก็กินแหน่นั่นล่ะจ้ะ เพราะว่ามีเอฟซีถามมาเนาะ ว่าได้เห็ดผึ้งหวานป้ายุเอามาเฮ็ดอีหยัง กะแบ่งเพื่อนบ้านแหน่ แบ่งลูกๆ กินแหน่ เพราะว่าลูกเพิ่นก็บ่ได้ไปเก็บเนาะ นี่ อันนี้เห็ดผึ้งหวานเนาะจ้ะ เอามาฝานชิ้นประมาณนี้เนาะจ้ะ แล้วก็สิเอามาอบ นี่ อบอยู่อุณหภูมิ 70 องศาเนาะจ้ะ จะอบอยู่ประมาณ 8 ชั่วโมงถึง 9 ชั่วโมงจ้ะ หอมหอมพี่น้อง เห็ดผึ้งหวาน เห็ดอันนี้ทั้งแซ่บทั้งหอม <laughs> จ้ะ นี่เนาะ เครื่องอบแห้งป้ายุก็บ่เครื่องใหญ่ดอกจ้ะพี่น้อง แต่ก็โอเคอยู่เนาะจ้ะ นี่เนาะ เห็ดได้มาก็ถ้าหลายก็ตุนไว้นั่นล่ะจ้าเนาะ เวลาป้ายุไปเยี่ยมหมู่เยี่ยมพวกคนไทยนะ หมู่คนไทยอยู่นี่นั่นแหละเนาะ ก็เอาไปฝากเพิ่นจั่งซี้นะจ้าเนาะ นี่นะจ้า นะ อบแห้งอันก็ได้แน่แล้วล่ะจ้าพี่น้อง นี่ล่ะ อันที่ว่าเก็บมาได้ หาได้หลายเนาะ ก็เทิงเฮ็ดกินแน่นั่นล่ะจ้าพี่น้อง เพราะว่าเห็ดผึ้งหวานนี่ลุงจอดเพิ่นก็กินคือกัน เพิ่นก็กินเป็นนะจ้าเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็สิขอลาพี่ลาน้องแล้วจ้า ป้ายุขอบคุณพี่น้องเอฟซีหลายเด้อจ้าเด้อ ทั้งเอฟซีเก่าเอฟซีใหม่ ขอบคุณทุกๆ กำลังใจทุกการติดตาม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจป้ายุกับลุงจอดแน่เด้อจ้าพี่น้องเด้อ เจอกันคลิปหน้าจ้า